เดี๋ยวไปให้ครับนะแป๊บนึงอย่าไป bet 30ให้นะครับขอมวยไทยก่อนขอมวยไทยสัก10 บาทนะ 10K เอ้ย10 บาท 1K นะครับ ขอ10 บาทก่อนแล้ว bet 30คูณ10ไปที30 บาทมาอยู่นะเมื่อกี้นะวัวนะแต่ไม่ได้แต่ตัวถูกไงแต่ดีอยู่นะครับที่มันคูณ10นะครับ ถ้าไม่ได้คูณ10นี่คือเจ๊งครับผมคอมกากไอ้เหี้ยลองคอมกาก สัตว์ ทำงานหนักครับไอ้เหี้ย ไม่ใช่แบบในคอมมีแต่หนังโป้อย่างงี้ไม่เอานะครับนะ เอาไว้ทำงานครับซื้อแบบซื้อมาอย่างเงี้ย ผมเล่น bet 10 บาทได้แต่ซองแดงคูณ10โอ้โห bet เท่าไหร่วะเพื่อนมวยไทยลูกรักมาอีกแล้ว มาขอ bet 30 bet 50เลยแล้วกันนะทุน 1K ยิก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 แล้วกู1 2 3ไปโอ้โหไอ้เหี้ยมึงจะแยกกันทำไมเนี่ย แม่ไม้มวยไทย ท่าแรกฤาษี scatter ท่า2วายสับศอกหลอกคนดูครับผมไอสัตว์มาขอเข้าหน่อยเถอะว่ะเหี้ย วัดมาหน่อย1 2 3ไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย จะเข้าแล้วมันจะเข้าแล้ว bet 100แม่งเลย นะ 8K พอละ 8K เข้าเถอะนะเพื่อน มาหน่อยมาเร็วกว่านี้มาเร็วกว่านี้อย่าไป roma แล้วเพื่อน แตกๆก่อนเร็วยื้อกูหน่อย 7K ไป 7K ไป 7K ไป 7K กูเปลี่ยนเกม มาเร็วค่ะสวัสดีครับ โอ้โห bet 100เข้า มาใหม่ครับทำไง add ไลน์ครับ add ไลน์ก่อนผมขอดูเกมก่อนมา แอดมินทำงานดิเฮีย มาเร็ว bet 100เลยเฮ้ยโอ้โห มาว่า มาดีแถวสี่เพื่อนแถวสี่กูขอหน่อยนะแม่งเอ้ยขอหน่อยนะขอรวยๆสักดอกเลยเฮ้ย มาว่ะ แถวสี่ไป เด็กแวน 6,400ยู ลายรวย ลายรวยครับผม ลายพารวยครับ ตามทุน ตามทุนคืนไอ้เหี้ยน้ำลายกระจาย ลายพารวย ลายพารวย น้ำตาไหลแล้วกูโอ้ดอกละ 6,000 ดอกละ 6,000 ดอกละ 6,000 กูจะช็อกแล้วดอกละ 6,000 โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห 50,000 ไป 50,000 ไป แจก 50,000 ได้ไหมเพื่อนนะดอกสุดท้ายขอที่สวยหน่อย อะไรก็ดูดีไปหมดนะครับนะ เหนื่อยว่ะ อาการเริ่มร้อน ล็อกเยอะ โอ้โห ทุกคนครับแคปหน้าจอเลยครับผมนะแคปหน้าจอไว้เลยครับนะกิจกรรมรอบนี้คือแคปหน้าจอครับนะแจกคนละ40นะครับผมนะสุ่มแจกรางวัลเงินสด2รางวัลไหม ไป3รางวัลนะครับ3รางวัลนะ3รางวัลนะแจก 40K นะครับ ไฮไลท์เฉยว่ะเฮ้ย มาว่ะโหลายแม่งสวยจัดเลยครับคนดูนะ ลงดีรออะไรไอสัตว์ลงแน่ครับนะโอ้โหตามทุนได้เรียบร้อยครับนะโอ้โหบวกบวกครับบวกบวก บอกแล้วมันแจกครับนะมันแจก